คือคักแท้ครับคุณพ่อ มันคือบ่ต้องใช้คนใช้หยังเลยนี่ อธิบายในว่ามันมันต้องเฮ็ดจังใดกระบวนการมันนี่
กระบวนการนี่บ่ครับ เพราะว่าแตะก่อนก็ใส่คนตับ
อืม เออใช้คนดำอันนี้คือไม้พายดิบ่
บัดนี้ บัดนี้มันเลย ไอ้ใส่คนต่ำแล้วคนขวัด
อืม
มันคือนักหลาย
อ่า
เบิดมือ คิดค้นขึ้นในหมู่บ้านเลยพาได้คิดค้นขึ้นว่าเฮ็ดให้ทำได้คนสิช่วยคนได้
อ่า
ปรึกษาหารือกันก็พากันมาคิดค้นแล้วก็พากันมาเฮ็ดทดสอบลองถอกลองถือลองผิดหลายเทื่อครับ
ครับหลายเทื่อเลย
หลายเทื่อปรับปรุงไปเรื่อยๆจนกว่าลงโต
อ่า จังไดเอาเริ่มต้นจากของใดที่ที่เว้ากันนี่ อธิบายเนี่ยมันมันกระบวนการขั้นตอนของมันการเฮ็ดโคกตำนี่จังไดเนี่ย
ครับ พวกนี้ก็ตำได้ปะครับเห็นมันได้ระดับของขั้นแรกทางหางก่อน
ไหน
ฮะทางหางนี่ก็ตัวตีนเหยียบ
อันนี้ใช่หยังนี่ใช่หยังนี่
ใช่ไดครับ
ไดไฟฟ้า
ครับไดไฟฟ้าครับ
บ่
ใส่ไดไฟฟ้าแล้วก็ต้องเบิ่งระดับพร้อมว่าวางระดับให้มันได้
เออ
ไอ้ไอ้ตีนเป็ดนี่ครับ ที่เหยียบแทนคนนี่ครับ
เออแทนคน
ครับ
เออ
หลังจากนี้แล้วก็มาเบิ่งตัวนี้ครับกระบวนการมามาว่าเหตุใดเขาจะได้ระดับ มาว่างว่าเขาสิว่างทำใดให้มันขึ้นต่ำขึ้นสูงพอดี
เออ
ต้องมามามาวัดมาแทกเบิ่งว่า
มาวัดแท้เอา
ครับออกจากมัน
คือระยะห่าง
ครับอยู่ระยะห่างจากแอวประมาณห้าสิบกว่าเซน
อืม
ครับห้าสิบกว่าเซนก็ตรงนี้ก็มาวางระดับลูกกลิ้ง
เออ
ครับลูกกลิ้งตัวนี้
ลูกกลิ้งตัวนี้มาเพื่อให้มันมาเลื่อน
ให้มาเลื่อนตัวนี้ครับ
เลื่อนไม้พายเฮา
ครับมาขยับขึ้นขยับลงและ
บอก คือหมายถึงเดี๋ยวผมขออธิบายให้พี่น้องป้องไปเฮาฟังในขณะเดียวกันที่หกมันกำลังลงตัวนี้มันก็จะโด้งขึ้น
ถูกต้องครับ
อ่าว่าต่อไป
ตั้งต้องใส่สปริงตัวช่วยครับ
บอก
ครับ
เพื่อให้มันดีดลง
เพื่อมันดีดึงขึ้นดึงลง
ดึงขึ้นดึงลงต้องมีสปริงแบบนั้น
ครับ ครับถ้าผมมีสปริงบ่ได้ครับเพราะว่าสปริงตัวมันตัวดึงดึงไอ้ไม้พายขึ้น
อ่า แล้วมันก็ดีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปตามจังหวะของมัน
ครับ ตามจังหวะของมัน
ครับโคกเขานี่เอาปูนบ่ใส่
ใส่ปูนครับเพราะว่าเป็นยังใส่ปูนทางไอ้
ใส่ปูน อืม
ทางไอ้ที่ไปขออยว่าใส่ไม้บ่ได้มันจะมีความชื้น
บ่
ให้ใส่ปูน
ให้ใช้ปูน
มันยังผ่านอยได้
จังผ่านเอายอ
ครับ
สมัยเฮานั่นใส่ไหมหกมอง
ใส่ไม้ ครับคือตามจริงที่ผมอยากใส่ไม้อยู่เพิ่นว่าอย่าใส่ไม้มันสิบ่ผ่านอย
ครับว่าต่อไป
ผมผมเลยจำเป็นเลยต้องใส่ปูน
เออ ตัวนี้ก็เป็นกระบวนการเลย
กระบวนการครับ
แบบปึ๊บปับปึ๊บปับลงไปตามนี้คนบ่ต้องเห็นอย่างเลยติ
ครับ ผมเหตุอยู่ครับเหตุช่วงไหนทำมาแรกแล้วมาตักออก
แค่นั้นนะ
ทำมาตักออกแล้วเอาไปเอาไปพับ
เออ
ครับ
และแค่นั้น
แค่นั้นแล้วก็
นอกนั้นก็นั่งคุยห้างเล่นเฉย
ครับ
ป๊าดเครื่องตำโคกตำมหัศจรรย์โคกตำ
ครับ
นะครับเรื่องของโคกตำข้าวเม่าบ้านนายอ ปาดทีโทอันนี้คือสบายเลย
ครับ
ต่อรอบนี่รอบละจักนาทีจังเสียวขึ้นมา
ครับ ประมาณยี่สิบนาทีครับ
ยี่สิบนาที
ครับ
โอ้นี่เป็นกระบวนการโคกตำใช้ไล่มาตั้งแต่เรื่องของใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อปั้นให้เกิดแฮงแล้วก็มีเอ่อเรียกว่าหมุนรอบกระดกกระดกแทนตีนคน
ครับ ครับ ครับผม
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บตามกระบวนการในคณะตัวนี้มันยกตัวนี้ก็สิ
ครับก็สิขวัด
ขวัดไหลไหลไหลขวัดไปขวัดมา
ครับถือว่าแทนคนได้ครับ
แทนคนได้เบิดเลย
ครับ
สบายเลยเนาะ
สบายครับ
ไปเอาสูตรมาแต่ใดหรือว่าเขาคิดกันเองกินมาตัวอย่างบ่
ก็คือตัวอย่างก็คือในบ้านเฮานี่แหละครับ
ในบ้านเฮานี่ละ
ขับในบ้านเฮานี่แหละครับเพราะว่าไอ้น้องผู้ใดที่เขาเรียนจบมา
ว่าบอก
เขาเรียนจบมาทางนี่นายนายช่างช่าง
ครับ
เขาเลยว่ามาขีดค้นนะไอ้พวกคอยสีขีดค้นให้
อืม ก็เลยคิดค้น
ถูกเจ้าเทศบ่
เออ
เอาทดทดลอง
ว่าต่อไป แสดงว่าไส้ไส้มาตั้งแต่ก่อนตั้งกลุ่มวิสาหกิจแล้ว
ทดลองมึงดู ครับ
แม่นบ่
ครับ
สูตรนี่นะ
ครับ
โอ
แต่ก่อนใส่แบบนั้นมันบดีแบบนั้นมาแก้ไข
้ อ่า เออแบบตัวแก้ไขบ่ตัวนั้น
ก็ บทแบบแก้ไขตอนตอนข้างในกลางนะครับ
เออ
ตัดออกวาว
เออ
เอามาเอาแบบนี้
มาเอาแบบนี้
ครับ
อันนี้ได้สูตรเต็มที่แล้ว
ครับ
อ่าเบิ่งดูครับเรื่องราวของการใช้เครื่องจักรทุนแรงคนแต่ก็ยังคงเรื่องของการตำแบบดั้งเดิมไว้อยู่ก็คือเป็นลักษณะคล้ายๆหกมองสมัยตะกอน
ครับ
เอาได้การเลยครับพี่น้อง